โอ้โห อะไรเอ่ย อะไรอยู่ในกล่องใบนี้ <laughs> อะไรอยู่ในกล่องใบนี้ ใครเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าเลย สวัสดี FC ก่อนลูก สวัสดี FC ก่อน สวัสดี FC ก่อนนะ วันนี้หลวงปู่ไปช่วยแมวเหมียวมาสี่ชีวิตครับ สี่ชีวิต ถ้าทุกคนจำได้ว่าวันนั้นที่หลวงปู่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดกู่เต้าแล้วออกมาบิณฑบาต เจอแมวเหมียวโดนรถชนนะ คือแม่ของเขานะ แม่ของเขา ตอนนี้แม่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แม่เขาจากไปแล้วเนาะ ก็ทิ้งลูกไว้สี่เหมียว สี่เหมียว <laughs> ก็ทราบจากเจ้าของบ้านว่า เจ้าของเหมียวว่ามีลูกอยู่สี่เหมียว ก็แต่เขาไม่มีแม่เหมียวแล้ว เขาเลี้ยงไม่ไหว เลี้ยงไม่ได้แล้วเนาะ ก็เลยหลวงปู่ก็ว่าขอ ไม่เป็นไร ถ้าเลี้ยงไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวปู่ขอเป็นผู้อุปการะให้ ทีนี้ก็จับเข้ามา จับเข้ามาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะให้เขานอนในกรง นอนในกรงคัดแยกก่อนเนาะ กรงคัดแยกก่อนนะลูกนะ นอนในกรงคัดแยกก่อน ไม่ไป ไม่ไปลูก ไม่ไป ให้น้องอยู่ในกรงคัดแยกไปก่อนลูกเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กรงคัดแยกก่อนเนาะ ถ้าเดี๋ยววันหนึ่งหลวงปู่จะนัดหมอไปทำวัคซีนลูกนะลูก แล้วค่อยออกมาเดินเล่นนะลูกนะ อยู่ในนี้ก่อนลูก เออ อย่าเพิ่งไปลูกไป อยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ เออ เดี๋ยวปู่จะเอาอาหาร เอาน้ำไว้ให้กินลูกนะ อยู่ในนี้ลูกเด้อ ครับ แล้วก็ โอ๊ย เขาก็ขอแจ้งให้ FC ได้รับทราบว่าหลวงปู่มีสมาชิกเข้ามาอีก มีสมาชิกใหม่มาสี่ชีวิตนะ ที่จริงเขามีอยู่เจ็ดเหมียวนะ เจ็ดเหมียว แต่ว่าเจ้าของเขาขอเลี้ยงไว้สามเหมียว ตัวที่สีเหมือนแม่เขานั่นน่ะ สีเหมือนแม่เขาสามเหมียว เขาขอเลี้ยงไว้ ส่วนทั้งน้องสี่เหมียวที่มาอยู่วัดนี้ ก็จะเป็นลายคล้ายๆ น้องสี่สีของเรา <laughs> เดี๋ยว ห้ามเอา อยู่นั้นก่อนนะ เดี๋ยวหลวงปู่ขอคัดแยกไว้ตรงนี้เนาะ ให้น้องเหมียวอยู่ที่นี่นะลูกนะ อยู่ในนี้กินนอนในนี้ หลวงปู่เอาอาหารให้กินทุกวันลูกเนอะ อยู่ในนี้ก่อนนะ สัก 3 วันเนาะ 3 วันน่าได้เนาะ เดี๋ยวนัดหมอไปทำวัคซีนก่อน หมอตรวจสุขภาพทำวัคซีนก่อนเนาะ ปู่มีบ้านพักให้เรียบร้อยลูก มีห้องน้ำห้องท่าดู <laughs> สำรวจดูก่อนก็ได้นะลูก สำรวจดูก่อนเนอะ สำรวจดูก่อนนะ ห้องน้ำตรงนั้นนะลูกนะ ห้องน้ำอยู่ทางนั้นน่ะ ใช้เป็นไหมลูก เคยใช้ไหม <laughs> เมียบอกว่าหนูยังไม่เคยใช้เลย หนูใช้แต่ห้องน้ำธรรมชาติ ไม่เป็นไรนะลูกนะ <laughs> เออ เขาเป็นเหมียวบ้านนั่นนะ ก็เลยคุ้นเคยกับ ไม่ปราดเปรียวเท่าไหร่ เหมือนบ้านจะคุ้นเคยกับคนนะ แต่แม่เขาจากไปแล้ว แม่เขาจากแล้ว แม่เขามีกรรม มีหมดกรรมแค่นั้นนะเนาะ วันนั้นที่หลวงปู่บิณฑบาตเจอกันนะครับ ก็เลยได้ช่วยลูกเขามาไว้ที่นี่ สี่เหมียวลูกนะ ครับก็ ขอให้น้องเหมียวอยู่ดีมีสุขลูกนะอยู่ดีมีสุข อยู่รอดปลอดภัยลูกนะโอ้หน้าเหมือนเหมียวที่นี่เลยลูก หน้าเหมือนกันหมดเลย ปู่จำได้ไหมเนี่ย จ้า หลวงปู่จำได้ไหมเนี่ยสีหน้าเหมือนกันหมดเลยโอ้ นี่กินข้าวกินข้าวเนาะ เอาน้ำไว้ให้กินตรงนั้น กินน้ำ กินน้ำกินอาหารเม็ดลูกอาหารเม็ด อาหารเม็ดเด็กอาหารเม็ดเด็กลูก อาหารเม็ดเด็กนะกินเป็นไหมลูกอาหารเม็ดกินเป็นไหม หรือว่ากินเป็นแต่ปลา กินแต่เป็นแต่ปลาต้มปลานึ่งปลาต้มเหรอ ไม่เป็นไรก็กินอาหารเม็ดก่อนเนาะกินได้กินได้ลูกกินได้เลยกินกินเลยลูกจิ๊บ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  เอาอาหารเม็ดให้กินนะ กินเลยลูกกินเลยลูกเด้อ เดี๋ยวปู่ขยับให้ใหม่ดีกว่าเนาะ ขยับให้ใหม่ตรงนี้ตรงนี้จะเทอาหารยากนิดนึงนะ ขยับให้ใหม่แล้วนะขยับไปทางนี้แหละ ขยับมาอยู่ตรงนี้แล้วจะได้กินอาหารกันตรงนี้นะลูกนะ กินนี่ลูกนะ กินอาหารกันแล้วกินอาหารกันแล้ว <laughs> อยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ อยู่ตรงนั้นก็มีอ่ะนั่นนะ อยู่ตรงนี้อยู่ด้วยอยู่ตรงนี้กินอาหารลูก กินอาหารกินน้ำ กินน้ำกินอาหาร หรือว่าจะกินอาหารเปียก อาหารเปียกเดี๋ยวปู่ให้กินนะลูกนะเดี๋ยวรอแป๊บแป๊บนึง อ๋อกินอาหารเม็ดไม่เป็น ชอบอาหารเปียกปู่อาหารเปียกให้กินลูกเนอะ กินอาหารเปียกก็ได้เนาะ มีเนื้อปลา เนื้อปลาเยอะแยะเลยกินจุบจุบจับจับจุบจับจุบจับโอ้ยหิวข้าวหิวข้าว อยู่บ้านก็กินข้าวคลุกกับ ปลาประมาณนั้นมั้ง <laughs> หลวงปู่คิดเองนะเข้าใจเอง นี่เอามาให้เขากินอาหารเปียกละ อาหารเปียกน้องเล็กเอากินแล้ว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 มาอีกแมว ไปกินด้วยกันเนาะกินด้วยกันเนาะเร็ว โอ้โหได้กินอาหารแล้ว กินอาหารอร่อยอร่อยแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าจะอาภัพแม่ อาภัพแม่แต่มาอยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่ก็เป็นผู้ดูแลเป็นแม่แทนได้ลูกนะ ถึงแม้ว่าจะพูดภาษากันไม่รู้เรื่อง ก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะเข้าใจกัน <laughs> เข้าใจด้วย สัญชาตญาณของน้องเหมียวลูกนะ หลวงปู่ดูแลน้องเหมียวได้ลูกเด้อ <laughs> แม่เขาได้จากไปด้วยเหตุ ร้าย ไปรับอุบัติเหตุนะ บนท้องถนน ก็น้องเหมียวก็โชคดีแล้ว โชคดีลูกนะ เราคงมีบุญร่วมกันมีบุญสัมพันธ์กันเนาะ ที่ได้มาเจอกันได้มาอยู่ด้วยกันที่นี่เราเนาะเป็นมาเป็นเด็กวัดโป่งชัย ครับก็ ขอน้องเหมียวอยู่ดีมีสุขแล้วเนอะ ฝากเนื้อฝากตัวกับ FC ด้วยนะคะ ยังไม่ได้เช็คว่ามีผู้หญิงผู้ชายกี่เหมียวนะ <laughs> เดี๋ยวรอไว้ให้เขา กินข้าวอิ่มอยู่ดีมีสุขกันนะเดี๋ยวปู่พรุ่งนี้ค่อยดูก็ได้นะ เขาเวลาเราอยู่ในนี้ครับก็อยู่ในบ้านหลังนี้ มีบ้าน ก็นับว่าโชคดีอีกอันหนึ่งที่มีกรงสำหรับคัดแยกน้องเหมียวมาใหม่ได้ อยู่รอดปลอดภัยลูกเนอะเดี๋ยวพรุ่งนี้2-3 วัน 2 วันจะพาไปให้หมอทำวัคซีนไม่รู้ว่า ทำได้หรือยังเนาะ แต่เขาบอกว่าประมาณ2 เดือนแล้ว2 เดือน เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนี่แหละ ยังเล็กอยู่ครับ ครับก็ขอ นำบรรยากาศน้องเหมียวเล็กเหมียวน้อยเด็กวัดใหม่ เด็กวัดใหม่ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันในโอกาสต่อๆไปขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาอย่างไรขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวปิดประตู ให้เขาอยู่ในนี้ก่อนเนาะ มีผ้าปูให้เรียบร้อยมีน้ำมีท่ามีห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ครับก็ ขอนำทุกท่านมาได้รับชมไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป เดี๋ยวดูน้องๆเหมียวข้างนอกเป็นไงบ้าง น้องๆเหมียวจะมี น้องเหมียวข้างนอกเป็นไงบ้างลูกสมาชิกใหม่ เข้ามาหาอยู่ด้วยกันเลยแล้ว <laughs> มืดแล้วลูกข้างนอกมืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้วเด็กๆว่าไงเด็กๆเด็กๆมืดค่ำแล้วลูกเนอะ หลวงปู่ปิดประตูไว้ไม่ให้เขาเข้ามา <laughs> เดี๋ยวเปิดประตูก็จะเข้ามาแล้ว น้องส้มเล็มก็อยู่ในกรงเหมือนกันเนาะอยู่ในกรงนี้ สบายใจไม่มีปัญหาใดๆนอนตรงไหนก็อุ่นใจนอนตรงไหนก็สบายเพราะมีบ้านส่วนตัว มีบ้านส่วนตัวจะนอนชั้นบนก็ได้ ชั้นกลางก็ได้ จะนอนห้องข้างล่างก็ได้ นอนห้องล่าง หน้าห้องน้ำเนาะ <laughs> ส่วนน้องเหมียวเหมียวเล็กๆเล็กๆเด็กน้อยที่อยู่ข้างนอก นี่เข้ามากันแล้ววิ่งมาเข้ามาแล้วปู่เปิดประตูให้เขาเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเราก็รู้จักสมาชิกใหม่ด้วยนะ ตอนนี้เขาอยู่ในกรงนี่ ในกรงในบ้านหลังน้อยคัดแยกอยู่เนาะ แยกอยู่เดี๋ยวค่อย นำมารู้จักกันให้อยู่คุ้นเคยก่อน คุ้นเคยเขาไม่ตื่นตระหนกเมื่อไรนู่นแหละเนาะ เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันละ วิ่งเล่นกันยั่วเงี้ยยั่วเงี้ยเต็มวัดเต็มวาเลย ครับก็ขอ อนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว น้องเหมียวและสรรพสัตว์ทั้งหลายน้องเหมียวน้องไก่น้องหมาเนาะ ตอนนี้ได้ รับสมาชิกเข้ามาใหม่เนาะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ทุกๆคนรับ ทราบโดยทั่วกันเนาะ ก็หลวงปู่ก็จะเลี้ยงเขา ให้เขาอยู่รอดปลอดภัย ด้วยอาหารที่มีอยู่ และด้วยปัจจัยที่พอจะพาเขาไป หาหมอทำวัคซีนได้เนาะ ยังไม่ได้เช็คว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวค่อยเช็คไว้โอกาสต่อไปครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอ อนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ